กลัวแล้วนี่เขาโดนไปแล้วรอบนึงนี่
โดนแต่ปีที่แล้วแล้วยัง
ค่ะ
แม่นค่ะ
ไม่เห็นท้องเลย
ก็ไม่เห็นเลยก็ไหนบอกว่าปีที่แล้วหมอดูก็บอกว่าแดนวรเวชจะทำสาวท้องก็รออยู่ว่าสาวคนนั้นจะเป็นใครนะก็ยังไม่เห็นกลายเป็นคนอื่นไป
เออ ค่ะ
อืม
อืม
หรือว่าหมอดูเขาเคลื่อนป่ะไม่เคลื่อน
แมน เคลื่อนนิดหน่อยเออ
อ่
อ่า
เคลื่อนชื่อเคลื่อน
า
ค่ะ
ชื่อ
ค่ะแต่แล้วก็มีกับประเด็นที่บอกว่าแดนเนี่ยจะโกอินเตอร์แล้วจะไม่ทำแล้วผลงานในเมืองไทยเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
อืมนะคะซึ่ง
ไปเมืองนอกดีกว่าอย่างงี้
ซึ่งแดนก็บอกว่ายังไม่ไปหรอกเพราะอัลบั้มตัวเองก็จะออกเดือนกุมภา
ใช
ใช่
แล้ว
่
แล้วเนาะ
นะคะ
อืม
ขอทำงานที่ประเทศไทยให้ดีก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมีละครละครอีก
ค่ะ
โอ้
ใช่ค่ะ
แมน
เต็มไปหมดเลยเนาะ
รวมไปถึง
อืม
อืม
หนังเลยนะพี่ตุ๋ยอืม
ใช่ค่ะนะคะแล้วก็เพื่อนซีค่ะบีมนะคะกวีตันจรารักษ์นะคะอดีตสมาชิกร่วมวงของ
ว้าว
ดี ทู บี เนี่ยนะคะก็
ค่ะ
ใช่
ออกมาประกาศชัดเจนแล้วว่า
ไม่ต่อสัญญา
บ่ต่อสัญญา
เอ่อทำไม
อืม
อืม
บ่ต่อล่ะคะ
ไว้บ่ต่อค่ะ เพราะว่าเหมือนกับว่านะเขาถามมาว่าน้อยใจหรือเปล่าพี่บีมเพราะว่าช่วงหลายๆปี
อืม
เออ
ที่ผ่านมาพี่บีมบ่มีผลงานเลยตั้งแต่
ใช
อืม
ดูโอ่มานี่ก็คือมีอัลบั้มมาแค่อัลบั้มเดียวค่ะงานเพลงกับว่ามีคือบ่โตหรือเปล่าเนี่ยพี่บีมก็บอกว่าบ่ได้น้อยใจแต่ว่าแบบนะ
ค่ะ อืม
คนเฮาก็ต้องขอคิดเบิ่งก่อนหาซีอาจจะมีผลงานก็ได้รอดู
อืม
ค่ะแต่เขา
ค่ะ
ใช่
ย้ำแย้มมาแล้วนะว่ามีละครติดต่อมาส่วนค่ายเพลงเนี่ยนะคะยังไม่สรุปว่าเป็นใครแต่ว่า
นั่น
ค่ะ
โซนี่ยังไม่ได้ติดต่อมานะยังไม่ได้ไปอยู่กับแดนแน่นอนเขาบอกตอนนี้
ค่ะ
อืม
แต่โอกาสหน้าก็ไม่แน่แหม
นั่น
ค่ะ
แหละดูกักๆนะ
ใช่
เนอ
เอาวันนี้อัปเดตข่าวนะคะแบบอืมเขาเรียกว่าถ้าเกิดว่ายังไม่จุใจนะคะคุณผู้ชมจะสามารถนะคะมาสมัครเป็นสมาชิกกับเราเยอะๆนะคะช่วงนี้โปรโม
นะ
ค่ะ
ชั่นดีเลย
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ หากถ้าต้องการรับชมการทดลองออกอากาศฟรีของเรานะคะ ที่มีมากกว่า สิบ ช่องค่ะ ซึ่งพิเศษสุดๆ ค่ะ เราขยายเวลาให้ท่านได้ดูฟรียาวไปจนถึงต้นปีหน้าเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
วิธีการทำก็ง่ายมากๆค่ะ เพียงแค่ท่านต้องปรับจานดาวเทียมนะคะ แต่ก่อนอื่นต้องอธิบายก่อนว่าจานดาวเทียมเนี่ยคือจานกลมๆค่ะที่อยู่บนหลังคาบ้านของคุณนั่นเองนะคะ
ใช่
เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะแบบเอ๊ะคือจานอะไรนะ
อันดำๆ
อืม
ค่ะ
ใหญ่ๆล่ะค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งนะคะปรับจากตำแหน่งเดิมของท่านนะคะ มายังตำแหน่งใหม่ของเราค่ะ ที่ Satellite เอส อี เอส หนึ่ง นะคะ หรือว่าชื่อเดิม
ค่ะ
เอ เอ็ม ซี โฟร์ ค่ะ ตำแหน่ง หนึ่งศูนย์หนึ่ง West นั่นเองค่ะ
อืมนะคะวิธีปรับเนี่ยนะคะต้องขอบอกว่าง่ายมากนะคะเพียงแค่ท่านเนี่ยต้องอัปเดตนะคะกล่องรับสัญญาณของท่านนะคะตามที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ค่ะ
ค่ะ
อ่ะนะคะจดไว้นะคะแล้วก็จากนั้นนะคะก็ปรับจานดาวเทียมของท่านนะคะโดยหมุนนี่เลยตามเข็มนาฬิกาสี่องศาก็จะเจอกันที่จุดนะคะ เอส อี เอส หนึ่ง หรือว่า เอ เอ็ม ซี โฟร์ ของเรานั่นเองนะคะแค่นี้ก็จะได้ดูมากกว่าสิบช่องแบบฟรีๆกันแล้วล่ะค่ะ
โอ้โหแม่นค่ะสำหรับวิธีการปรับนะคะ
ค่ะ
หรือว่ารายละเอียดเกี่ยวกับสร้างที่ไปปรับในพื้นที่ของท่านนี่ค่ะ
อืม
สามารถเบิ่งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที พู ยู เอส ดอท คอม นะคะ หรือว่าติดต่อ Customer Service ของเขาได้ที่เบอร์ หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สอง ห้า เก้า ห้า นะคะสำนีละค่ะผู้ใดที่ปรับยากอะนะเรียกสร้างในพื้นที่ไปปรับได้เลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ต้นปีหน้านะคะ รับรองว่าจะได้ดูดูจุใจมากกว่า สี่สิบ ช่องค่ะ เพราะเราจะทำการแจกกล่อง ที วี Pool Satellite Box นะคะ ฟรีค่ะ ย้ำนะคะว่ากล่องของเราเนี่ยไม่ขายค่ะ เราจะแจกฟรีค่ะ เพราะว่ามีผู้ไม่ประสงค์ดีนะคะ หรือว่ามิจฉาชีพเนี่ยไปหลอกขายค่ะ แล้วก็อ้างว่าเป็นทีมงานจากทีวีพูค่ะ ซึ่งต้องระวังกันให้ดีค่ะ
ค่ะ อ่าระวังนะคะฝากไว้ให้ไปเตือนเตือนกันด้วยนะคะแล้วหลังจากที่ท่านได้รับกล่องแล้วนะคะจะมีค่าใช้จ่ายเนี่ยนะคะเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น
ค่ะ
ก็จะมีนี่เลยค่าที่หนึ่งค่า deposit box นะคะค่ามัดจำกล่องเจ็ดสิบเหรียญเท่านั้นเองนะคะจะได้คืนหลังจากที่ท่านเนี่ยนำกล่องไปคืนนะคะแล้วก็ได้เงินคืนโดยไม่มีกำหนดระยะเวลานะคะ
ค่ะ
แล้วก็ค่าที่สองก็คือ activation fee ค่าเปิดบริการใช้กล่องนะคะเพียงแค่สามสิบเหรียญเท่านั้นนะคะจ่ายครั้งเดียวตอนเปิด กล่องค่ะ
อืมแม่นค่ะสำหรับค่าสมาชิกนะคะรายปีค่ะ เพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญเท่านั้นนะคะ ต่อปีหรือว่าบ่อยากสมัครรายปีรายเดือนก็ได้ค่ะยี่สิบ
ค่ะ
เหรียญต่อเดือนค่ะพี่ตุ๋ยนะสี่สิบช่องส่งตรงจากประเทศไทยเลยค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะหากท่านทำการจองกล่องรับสัญญาณของ ที วี Pool นะคะ ภายใน สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะคะ ท่านจะได้รับสิทธิ์การเป็นสมาชิกฟรี สาม เดือนค่ะ นับจากวันที่เปิดใช้กล่องนะคะ เพราะฉะนั้นอย่ารอช้านะคะ เข้ามาลงทะเบียนกันได้เร็วๆนี้นะคะ ที่นี่ที่เดียวถือว่าเป็นประวัติการเลยนะคะ แต่ว่าไม่ต้องเสียใจไปสำหรับท่านใดที่จองกล่องหลัง สามสิบเอ็ด ธันวานะคะ ยังคงรับสิทธิดูฟรีนาน หนึ่ง เดือนหลังจากวันที่เปิดใช้บริการกล่องแน่นอนค่ะ
ค่ะแต่ว่าหากแต่ว่าท่านนะคะ
ค่ะ
ตัดสินใจไม่สมัครเป็นสมาชิกนะคะ ท่านก็ยังคงสามารถรับชมนะคะช่องรายการที่เหลือกว่า สิบ ช่อง ซึ่งเป็นช่อง Basic Channel นะคะ รวมถึงช่อง ที จี เอ็น ที่ดูพวกเราอยู่เนี่ยนะคะ ก็จะยังอยู่ที่เดิมอย่างแน่นอนค่ะ พบกับพวกเราได้นะคะทางช่อง ที จี เอ็น ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะถ้าหากท่านเนี่ยต้องการได้รับสิทธิ์ในการปรับจานฟรีโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ สามารถโทรมาลงทะเบียนได้ที่ call center ของเราค่ะ แต่ว่าอาจจะต้องรอคิวนิดหน่อย แต่ว่าท่านใจร้อนอยากดูวันนี้พรุ่งนี้เลยเนี่ยสามารถเรียกช่างในพื้นที่ของท่านได้นะคะ หรือว่าเข้ามาดูรายชื่อช่างที่จะลงทะเบียนกับเราในเว็บไซต์ได้ค่ะ แล้วก็อาจจะเสียค่าบริการนิดหน่อยเท่านั้นเอง
แม่นค่ะ อย่าลืมนะคะว่าเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะ
ค่ะ
ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท tvpoolus ดอท คอม นะคะ หรือว่าบ่สะดวกเว็บค่ะ โทรเลยก็ได้ หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์
อืม
เก้าสองหนึ่ง สองห้าเก้าห้า ค่ะ อย่าลืมค่ะ
ค่ะนะคะวิเวียนอ้อนมาขนาดนี้นะคะพี่น้องชาวไทยชาวลาวที่อาศัยอยู่ที่อเมริกานี่นะคะ
ใช่ค่ะ
ต้องมาสมัครกันเยอะๆวันนี้เวลาหมดลงแล้วเนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ พวกเราสี่คนต้องลาไปก่อนนะคะซิล่าค่ะ
วิเวียนค่ะ
ตุ๋ยค่ะ
ลูกกอล์ฟค่ะ
พบกันใหม่ที่นี่ที่เดิมทีพูวีคเอนวันนี้ไปแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ